ครับผมผมชื่อมนูศักดิ์ พรหมจารีนะครับผม เข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือทีมช่างนะครับเพียงแค่ขับรถเข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยรับรถและก็สอบถามเกี่ยวกับงานบริการที่เราจะเข้ามาดูแลครับกิจกรรมในในการเคลียร์คลังซ่อมรอบนี้นะครับผมเข้ามาคลังซ่อมแล้วก็ใช้ บริการที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์ในการเช็ครายการเคลียร์คลังซ่อมนะครับผมประทับใจมากในเคสของผมอะที่ผมต้องเข้ามาเคลียร์คลังซ่อมในรอบนี้ทำให้อุ่นใจในการเดินทางมากขึ้นครับเพราะว่าผมมาซ่อมในเรื่องของผ้าเบรกนะครับผมซึ่งผมใช้บริการในการเปลี่ยนเป็นอะไหล่แท้จากอีซูซุผมมั่นใจในอะไหล่แท้ของทางศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์นะครับเพราะว่าทุกตัวที่ผมใช้ไม่เคยมีปัญหาแล้วก็สามารถทำให้ผมใช้รถได้อย่างมั่นใจในทุกวันครับหลังจากเข้ารับบริการครับในตรงนี้ผมขอมอบคำว่ามืออาชีพให้กับทีมช่างของอีซูซุคิงยนต์เลยนะครับประทับใจทั้งการบริการและก็ความเป็นมืออาชีพนะครับในการซ่อมบำรุงต่างๆทำให้ทุกเคสของผมที่มารับบริการ ได้รับความอุ่นใจและไว้วางใจกลับไปเสมอครับไม่ต้องลังเลเลยครับเลือกมาที่ศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์ได้เลยนะครับทุกๆสาขานะครับคิงยนต์วางใจได้เสมอครับ
ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือ